สิทธิกัมมังสิทธิการิยะตถาคโตสิทธิเตโชชัยโยนิจังสิทธิลาโภนิรันตรังสัพพกัมมังปสิทธิเตสมุหติสมุหตังเอวังเอหิอคเฉยะอคฉาหินะเคลื่อนโอถอนพุทธรทารุดยะรอยถอยเลื่อนเคลื่อนด้วยนะโมพุทธายะ อิติปิโสภควาขอราธนาถึงพระบารมีพระพุทธเจ้าทั้งสามสิบทัศ อิติ สัพพยูมากตาอติโพธิมนุสปโต อธิฐานโนจะเตนะโมขอเดชาพุทธคุณังพระธรรมคุณังพระสังคุณังเป็นบารมีเป็นมิ่งมงคลในขันน้ำทิพมนต์ประสิทธิ์วิชายเตเตวามะออุขอเทวดาทั้งสามพระพรหมพระศิวะพระนารายณ์เสด็จมากระทำการมงมงคลพิธีนี้เป็นทิพมนต์ประสิทธิวิชายเตอัฏฐมุนีเทวาเสพุเสเสตะอะเสขอเชิญพระฤาษีทั้งแปดตนได้รับพระราชทานมนต์จากธรณีสารเสด็จมาตั้งพิธีการมงคลในขันน้ำทิพมนต์ ประสิทธิ์วิชายเตปัจจพรหมาสาชตีขอเชิญเทพมหาพรหมทั้งห้าจงมาช่วยชี้ช่องทั้งสิบหกห้องชั้นฟ้าสุราลัยขอเชิญเทพเทวาทั้งหลายดับทุกข์ดับโศกดับโรคดับภัย ขอเดชาครูบาธิบาย ช่วยประสิทธิ์ เถระเจ้าเกิดในจักขุทวารมโนสารทวารแห่งข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายด้วยเถิดนะชาริติปสิทธิราภาภาสนะจิตตาสทาโหติปิยังมะมะสัพเพชนาภาหูชนาสัพเพทิสาสมาคตาการะโภชนาวิการะโภชนาอาคาชันติปิยังมะมะชัยยะมังครานุภาเวนะสัพพโสถีภวันตุเต อุกาสะอุกาสะอุกาสะวิปัติวิปัติปฏิภาหายะอุกาสะอาราธนานังภูวาจารินังอาคัจฉันตุปริมังภสังปูชนียังสัพพสิทธิกาเรนตุมังสิทธิเตชังสิทธิพรังสิทธิกิจจังอหังวันทามิตังสทาโอมนะโมนมัสการข้าจะไหว้คุณพระอาจารย์สิ้นทั้งมวลตั้งแต่คุณท้าวมหาพรหมและพระอิศวรผู้เป็นประธานอีกทั้งคุณดินคุณน้ำคุณลมคุณไฟ คุณอากาศคุณอนุโลมคุณปฏิโลมคุณอัศวาสคุณปัสสวาทคุณนิสวาทเป็นปริโยสารชั้นที่สุดอีกทั้งคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้าตั้งแต่พระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารพระพุธพระพฤหัสบดีพระศุกร์พระเสาร์พระราหูพระเกศบดีขอบารมีเป็นที่พึ่งแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายอีกทั้งนางพระธรณีนางพระคงคานางเมขราอันสถิตเที่ยวอยู่ในสาครทั้งหมู่เพชรพยาธรเธอเสด็จจรในอากาศอีกทั้งคุณพระฤาษีผู้ประสิทธิ์ประสาทผู้ครูผู้สมเวทและสมยาสัพพยาสัพพคาถาและอาคมเธอเสด็จอยู่ทุกสถานข้าพเจ้าจะขอนมัสการกราบไหว้ขอให้ข้าพเจ้าเชี่ยวชาญคุณว่านและคุณยาคุณมนตาและคาถาขอให้เป็นสีสิทธิโชชัย ทั้งอักขระที่มีฤทธิ์ทั้งนิหิตที่เที่ยวไกลอักขระใดๆเชิญมาสถาพรทุกพระเวสสโมสรพระอิศวรเธออวยพรประสิทธิ์ให้ข้าพเจ้ามาทั้งครูพระเวทและว่านยาสิทธิสัพพสุขังพระวันตุเต ปัญจมาเรชิโนนาโถปัตโตสโพธิมุตตมังจตุสัพพังปกาเสติธรรมจักกังปวัตติเอเตนะสัจจวเชนะโหตุเตชยมังครัง สิบหกดอก โอมพระพิราพพินทุนาถังจตุนามะอิมังพุทธังองค์พระพิราพนาถังเอหิจงมาทุติยมปิอิมังธัมมังองค์พระพิราพนาถังเอหิจงมาตติยมปิอิมังสังฆังองค์พิพระพิราพนาถังเอหิจงมาพุทโธสิทธิธัมโมสิทธิสังโฆสิทธิสุขะสุขะชัยยะชัยยะราภะราภะสัพพะธัมมังปสิทธิเมปสิทธิเตพุทโธสิทธิพุทโธสวัสดีมีชัยธัมโมสวัสดีมีชัยสังโฆสวัสดีมีชัยพุทธังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิธัมมังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิสังฆังชีวตานังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิไฟในร่างกายของเจ้าภาพทั้งหลายและของข้าพเจ้าผู้ประกอบพิธีการโหราจารย์ลมดินน้ำขอถวายแด่องค์เสด็จปู่พระพิราพในวันนี้เจ้าภาพทั้งหลายและข้าพเจ้าพร้อมด้วยผู้คนทั้งหลายได้กระทำการพิธีในวันนี้ขอให้ถูกใจเสด็จปู่พระพิราพองค์พิราชาศูนย์อิมังปเทสันติเทวาติกาตุมเหเปตุตุมเห อนุรักขันตุปริพุนชันตุทุติยามปีองค์พระพีราชาศูนย์อิมังปเทสันติเทวาติกาตุมเหเปติตุมเหอนุรักขันตุปริพุนชันตุ เพื่ออัญเชิญพระองค์ท่านเสด็จมาเป็นประธานในมงคลพิธีในวันนี้ซึ่งข้าพเจ้าได้จัดถวายเครื่องสักการะมีอาหารหวานคาว มีอาหารหวานคาวผลไม้น้ำจันน้ำชาหัวหมูบายสี ซึ่งข้าพเจ้าเป็นกายปูปานี้ได้ถวายแก่ปู่พระราชาศูนย์
ฮัลโหล ครับ ลูกเหรอ อ๋ออยู่อยู่ข้างตู้ใต้หิ้งพระซ้ายมือเป็นไอ้ ชั้นอะชั้นสีน้ำเงินเสาสีน้ำเงินซ้ายมืออะ ตรงใกล้ๆประตู ตรงใกล้ๆ เออมีไหม ข้างบน
ครับทุกคนนะครับว่าตามนะครับนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอัคคี พาหู บุพผัง สักการะ วันทนัง
วันทนัง
พรหมเมธ
พรหมเมธ
พรหมัง
พรหมัง
อินตะรัง
อินตรัง
เทวานัง
เทวานัง
อาจาริยะ
อาจาริยะ
เทวะ
เทวะ
ธรณี
ธรณี
คงคานัง
คงคานัง
สัพพะเทวานัง
สัพพะเทวานัง
เทวานัง
เทวะ
หลักเมืองเทวานัง
หลักเมืองเทวานัง
พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่
เทวตา
เทวตา
อาทันตุกะ
อาคันตุกะ
สาธุกัง
สาธุกัง
มุนิ
มุนิ
วาระ
วาระ
วาจนัง
วัจนัง
มัสมะ
มัสมะ
การิยะ
กาลิยะ
เทวะ
เทวะ
โสถี
โสถีของที่ได้จัดเตรียมเอาไว้นี้
พร้อมทั้งพระพา
พร้อมทั้งพระพา
ที่ประทับ
ที่ประทับ
ขอเทพเทวาทั้งหลาย
ขอเทพเทวาทั้งหลาย
จงรับ
จงรับ
เพื่อเป็นสิริมงคล
เพื่อเป็นสิริมงคล
แก่ข้าพเจ้า
แก่ข้าพเจ้า
และครอบครัวของข้าพเจ้า
และครอบครัวของข้าพเจ้า
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนาน
จะชี้ความ สรรเสริญ ขอเชิญ อมรพรหมินทร์ อัมมรินทร์อินทาธิราช เทวากาศ ยุรญาตา ชุมนุม ประชุมรับ พีกรรม เหล่าข้าทำบูชา แด่ท่านที่ควรเชื่อ อันหนึ่งเพื่อให้สดับ สุนทรพจน์ กล่าวโดยใจมุ่งมาก ขออาราธนา อารักษ์ เทพทุกวิมานสถาน แห่งสำนักไกลใกล้ณมไห ชามาสา ในบุษกรทั่วสถาน ไวยทยานทุกแห่งหน โดยตำแหน่งนั้น จงดั้นเมฆมา ในที่นี้ ชัยมงคล มงคลพิธีแห่งข้า ทั้งหลาย แม้ถึงเชิญประทับ จงสดับคำประกาศ แห่งชาติแห่งข้ามนุษย์ บุรุษแท้ และนารี ย่อมมีอานุภาพด้อยกว่า เทวชาติผู้มีฤทธิ์ อานุภาพมหาศาล กิจสิ่งใดล้นพ้น ล้นเหลือกำลังมนุษย์ สุดยากหาสถาพร ขอให้อมรพรหมินทร์ อนุเคราะห์ให้สำเร็จเหมาะ กิจนั้นๆ จงหมายมุ่งมั่นทำพลี แด่ท่านตีทศพันธ์ อันหนึ่งสิ่งสับ เครื่องพีโดยดีเอื้อเฟื้อ อันหนึ่งเพื่อพีกรรมฐาน และการงานสิ่งสับ บรรดาข้าประกอบ จะรับผิดชอบเหลือคิด ถ้าผิดธรรมเนียมไป ขอไตรนิเวศ ขององค์ จงงดโทษกรุณา แด่บรรดามนุษย์ ทั้งหลาย สมมุติเทพธดา ให้รักษาเขตแดน แห่งพุทธศาสนา ให้ถาวรยิ่งยิ่ง ขอสิ่งที่ดี ที่เย็น เป็นประธานมงคล และสะกดโลกสถาน จงบันดาลดล
ไม่ต้องไม่
สรางสุรับ
ไม่ต้องไม่ต้อง
จงมีแด่เจ้าภาพทั้งหลาย
ไม่ต้อง บอกว่าไม่ต้องไม่ต้องบอกไม่ต้อง
ทุกทิวา รากีทานเทิน ต่อไปก็จุดธูปและอธิษฐานครับ ทุกคนอธิษฐานตาม แต่ศรัทธาของตัวเอง
เดี๋ยวเริ่มกี่ดอกคะ
ขอเมตตานะครับประสาทพรแก่ ขอให้สิ่งมาเป็นการ เพื่อกระทำ เพื่อกระทำการดีต่างๆขอเข้ามาของท่านขอ ประสิทธิ์ประสิทธิ์ ไม่ต้องก็ดี มหาเตชะวันโยธรรมบูชามหาปุญโญสังฆบูชามหาโภคโมโหโลกนัตถามา ยามิปฏิปฏิบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาบูชาพันเต มาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยัม
มาไปใกล้ๆ